สวัสดีครับ วันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ TE37 นะครับผมตัวนี้เป็น สี Silver นะครับ หรือว่าสีบรอนซ์นะ สีบรอนซ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบ 17 กว้าง ขอบ 15 กว้าง 7 off 35 นะครับ เป็นงานสติกเกอร์นะ มีฝากลางให้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบตัวก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงาน Yusta นะครับผม เป็นงาน Yusta ก้านเรียบนะ ก้านเรียบแบบก็คือเรียบลงมานะครับ หรือจะเรียกก้านตรงก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ เป็น4รูร้อยนะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ตัวล้อใกล้ๆกันนะครับ รายละเอียดเยอะอยู่ตัวนี้ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ตัว ล้อแบบใกล้ๆนะ ตัวนี้เป็นฝา มีฝากลางมาให้เลยนะครับ เป็นงานสติกเกอร์นะครับผม สีจะเป็นสีบรอนซ์นะ เป็นสี silver นะครับ ไม่เงาแล้วก็ไม่ด้านนะครับ มันแบบยังไงอะ เป็นสีแบบเหลือบด้านเหลือบเงานะ บอกไม่ถูกนะครับ แล้วก็ก้านจะเป็นก้านตรงนะครับ มีความหนามากๆเลยนะ ก้านเป็นก้านตรงแล้วก็หนาอยู่นะครับ ก้านตรงก็คือตรงนี้มันตรงลงมานะ เห็นไหม มันตรงลงมาเลยนะครับ ตัวนี้มีออฟเซ็ตด้วยนะครับ ออฟเซ็ตตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ข้างในเนี่ยออกมานะ น่าจะมีประมาณ1นิ้วถึง1นิ้ว ไม่เกินนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้ เป็น step 2เป็น step 1ชั้นนะครับ ตรงนี้นะ โอเค มีปั๊มนะครับ มีปั๊มให้เลยนะครับ น่าจะเกือบครบนะครับ มีตรงนี้โล่งนะครับ ไม่มีปั๊มนะครับ สเปคจะเป็น4รูร้อยนะครับ เหมาะกับพวกรถ อีโคคาร์ทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น4รู100นะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นงานผลิต casting นะครับ จะไม่ใช่ล้อเบานะครับ ราคาอยู่ที่ราคาถูกมากเลยนะ 8,500 บาทนะครับผมตัวนี้ สวยมากเลยนะ ตัวนี้ใช้ได้เลย เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่มองหาสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะไปเล่นอะไรก็มาลองดู TE37 ดูนะครับ สวยอยู่นะครับตัวนี้ ประมาณนี้ตัวนี้มีคิ้วนะ มีคิ้วล้อนะครับ เพื่อที่แบบว่าถ้าเราอุบัติ ไปชนฟุตบาทอย่างน้อยคิ้วมันก็รับให้นะครับ โอเค ก็ลองเอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหานะ สอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094 540 9999 สวัสดีครับ Perfect.